สวัสดีค่ะมาพบกับช่องนุชีจจวีเดนอีกแล้วนะคะวันนี้นะคะนุชพามาเดินป่าค่ะมาหาเห็ดกันนะคะไปกันเลยค่ะไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะคะลองไปดูกันค่ะ Det Bra att det växer svamp, det är ett gott tecken. Titta! Svamp, kanske. Mm. Det här känns som... Det finns där uppe kanske. För att det finns där uppe? Vad är det där då? En lång gul orm? Va? Nej, en slang. Vattenslang. Vattenslang! Ah. Vad är det här? De har slängt det här i naturen. เห็ดอะไรไม่รู้นะคะเนี่ยดอกใหญ่มากเห็ดมาเอาหรือเปล่าไม่มีเห็ดเลยอุ้ยอุ้ยอุ้ยเส้ยหมอยสบายเรายไม่ได้ Jag tittar mig in i en jättestor ring. Simon? Oj! Simon! Själv i skogen. Simon, bra eller? Svårt att gå? Ja. Simon, jätteduktig. Jag att bära. Ja. Jag kan bära pappa. Nej, jag kan inte bära. Jo! Va? Ska... Nej. ไม่ได้สักดอกเลยค่ะไม่มีเห็ดเดี๋ยวเราไปอีกป่าหนึ่งนะคะป่านั้นไม่มีมีแต่เห็ดเมาคลาเดนยูเดดบายไปยุยบายยุยสตู้อ้ยน่ากลัวเร็ว Ja, snäll. Sånt där svarta fina, ser ut som lakrits. Ja, okay. Var den fin? Ja! Simon, kolla! Oh, vad ja. pappa. poppar! Kommer du ihåg vad den heter? Ha? Varför går den vad heter ner? Bajs-chicken! Nej, skogssnigel. Men den går ner. Kolla. Den gömmer sig nu för oss. Den blir lite rädd för oss. Ja. Jaha! Kika. Hejdå snigeln! แคนตาลนี่นะคะเห็ดแคนตาลนเจอเล้วจ้ะปาที่สามนะคะเพิ่งเจอนะคะนั่นเจอเล้วเด้อพี่น้องเด้อเจอแล้วซีมอน กูเบ <Who> อุ้นจมาม่าอุ่นเจ็บเป็นอะไรครับ <c oughs> ฟินต์เบกินได้นะคะนี่นะคะอืมกดอร่อยอร่อยอันนั้นเห็ดอะไรไม่รู้นะคะ

ค้านี่อีกคานี่สายาสวยจ้ะนี่สวยไหมสวยไหมกำลังกินเลยแพยงนะเนี่ยอีกาวันกิโลเท่า u c รสสี่ร้รอย้วกันะนะ ค่ะต้องหาแถวนี้ก่อนนะคะเผื่อมันมีค่ะเพราะว่ามันจะออกเป็นเป็นหมูนะคะอืม เทนสเตลลมันอยู่ข้างทางแล้วเนี่ยเข้าป่าไม่เจอมาอยู่ข้างทางเฉยเลยนะคะอ้ยนี่ยังดอกเล็กมากไม่เอาอ่ะ Um, därför för smått eller? Var det var ingenting? Nej. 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 Ingenting. Bra! Okay. Oj! Wow! Oj! Vad fina! อ๋อเยสต์ฟีนเห็นไหมคะอยู่ข้างถนนนะคะเนี่ยโอ้ยแตดนี่นะคะแตดสวยไหมเต็นลกโซที่ต่อ ปนเดว,ว้าวอเอ็เนว้าวติดตั้เห็นไหมขายาวด้วยได้เยอะอยู่เหมือนกันนะโอเคดีใจมากเลยนะคะป่าที่สามเพิ่งเจอค่ะ Vad var det? Sten! Sten ja, fin. Pappa, grön kotte, pappa! Vad är det? En grön! En grön kotte? Ja! Wow! Bajs! Det är grönt bajs! De brukar vara bruna. Bajs, pappa! Tror du? Det är just den! Den är också i kitteln. Det är också den! Det är också! Här, Katalena här! Så ja! Du har Mamma! Mamma! หอมหอมไหมเดี๋ยวหอม <laughs> นั่นอีกดอกหนึ่งไปเก็บอีกดอก <laughs> นี่อีกดอกหนึ่งค่ะโอ้โหืมสิน Det är fint. Mm. Bra.

Du måste titta, kanske har full... Här är det mask. Mask. jag bor små maskar, så man tar bort soffan. Innan äta. Kanske de bor här. Titta. Mm. Titta. Vai. Vai. Go, โอเคค่ะเราจะกลับบ้านแล้วนะคะได้แค่นี้เองเอค่ะนะคะปีนี้ได้แค่นี้ค่ะเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวเราจะไปเก็บป่าใหม่นะคะตอนนี้ขอตัวไปบ้านก่อนนะคะไปขอบคุณนะคะที่เข้ามาติดตามุชจีสวีเดนค่ะคไปค่ะ